วันนี้อันได้เข้ามาใหม่คันหนึ่งครับ Yaris ATIV โอ้โหตัวท็อปสุดเลยนะฮะคันนงคันหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเม็ดอาร์คเดิมสวยคมกริบวันที่เรามารับรถมันต้องเหมือนออกในโชว์รูมโตโยต้าป้ายแดง 100% ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับอันเองนะครับก็เริ่มเข้า ฤดูร้อนกันแล้วนะครับมีรถไว้ใช้นั่งตากแอร์เย็นๆนั่งเดินทางสบายๆกันหรือยังครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างในคลิปนี้เนี่ยอันจะเน้นไปเลยสำหรับคนที่อยากออกรถเก๋งใช้งานคันแรกมันจะเป็นตัวที่จบและมันจะเป็นตัวที่ใช้ในระยะยาวได้แบบสบายใจแน่นอนเดี๋ยวตามมาดูคันนี้นะครับวันนี้อันได้เข้ามาใหม่คันหนึ่งครับเป็น Yaris ATIV โอ้โห ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ในรถที่เป็นแบบตัวท็อปสุดเลยนะฮะ เพราะว่าคันนี้คือ เป็นตัว sport premium รถเนี่ยจะเป็นตัวปี 2020 ถ้าเกิดอย่างตัวท็อปแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยฮะสีขาวมุกแน่นอนออกห้างป้ายแดงตัวนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดเพิ่มเงินประมาณสัก 12,000 บาท นะครับรถ EcoCar ตัวเนี้ยมือหนึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างสูงมาก แต่มันก็เป็นในเรื่องของตัวปัจจัยในความน่าใช้ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำมันออปชั่นที่ได้มาและระบบความปลอดภัยนะครับไฟหน้านี่นะเป็น LED หมดแล้ว นะครับรวมถึงตัวตัดหมอกด้วยให้มาเป็นหลอดสีขาวหรือว่าตัว LED ทั้งหมดแล้วนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างโลโก้เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าจะมีการใส่มาให้เป็นแบบอะคริลิก สวยมากซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นอย่างที่เราสามารถสังเกตได้ว่ารถคันนี้หรือรถอีกคันหนึ่งคันไหนเป็นตัวท็อปดูจากในลักษณะตามมันบอกได้ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ 1.2 เนี่ยจะเป็นในรหัส 3NR นี่นะฮะ เครื่องสวยเครื่องเดิมระบบส่งกำลังอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับคือรถถ้าเกิดอย่างแบบนี้อันต้องบอกก่อนว่ามันได้เปรียบในเรื่องของตัวปีเนี่ยมันใหม่ แต่ถ้าเกิดอย่างลูกค้าอาจจะถามว่าสิ่งมันแตกต่างจากป้ายแดงนั่นคืออะไรอันก็ต้องตอบเพียงแต่ว่าในเรื่องของตัวราคา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือเป็นใน step ของเดิมทั้งหมดเลยมันเหมือนกับเราไปซื้อโชว์รูมป้ายแดงนี่แหละครับง่ายๆ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างดูสำหรับตัวโครงสร้างเนี่ยนะ คานงคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมด น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับแล้วก็ปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ในตำแหน่งฝั่งทางด้านนี้ พวกฉนวนกันความร้อนมีมาให้ครบหมดทั้งบนฝากระโปรงแล้วก็ตัวแผงหลังเครื่องยนต์นะครับกรองอากาศเนี่ยยังไงอันก็ต้องมีการดูเพราะว่ารถเนี่ย พอเวลาเราไป cleaning เนี่ยกรองอากาศก็ต้องมีการถอดแบตเตอรี่ก็ต้องมีการถอดเพราะนั้นอย่างของมุเนี่ยสามารถที่เช็คได้เลยภายในโชว์รูมนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราจะดูตัวเครื่องยนต์ประกอบไปด้วย เฮ้ยอันไม่ใช่ช่างยนต์นะ ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนร้านซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ไม่ได้มีวิชาชีพช่างยนต์มาแต่จะแนะนำแล้วให้คุณลูกค้าดูตัวเครื่องแบบขั้นเบสิกแบบนี้เลย นี่ฮะดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาได้ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างง่ายๆที่สุด ที่สามารถบ่งบอกเราได้ทุกอย่างว่าเครื่องเสียไหมเครื่องหลวมไหมหรือเครื่องมีปัญหาไหม ถ้าเกิดมีเศษน้ำมันเนี่ยแสดงว่าไส้ในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาแน่นอน นะครับตรงนี้คือมันสามารถคิดในมุมหลักและเหตุผลแบบนั้นได้ นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว body ด้านหน้า ซึ่งการซื้อรถการเนี่ยนะ อันรับประกันโครงสร้างอยู่แล้วแน่นอนและอันก็มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับสีด้านข้างเนี่ยอันเก็บงานปรับสภาพเก็บความสวยงามทุกอย่างหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะดูกันตาม layer ก็สามารถดูได้ไม่ว่าจะแบ่งแก้มประตูหรือว่าตัวตรงหลังเสาบีอันนี้เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับตัวล้อเนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยของเดิมตัวนี้ขอบ15นะครับอันนี้มันจะมีรอยขูดมานิดนึงนะฮะเดี๋ยวนี้อันจัดการให้แล้วก็ตัวระบบเบรกข้างหน้าจะเป็นดิสข้างหลังจะเป็นดรัมแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นตัวปี 2021 แล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโคมกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับคือยาริส1ตัวเนี่ยมันจะมีการแบ่งตัวรุ่นย่อยออกมาเนี่ยเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรองท็อปตัวท็อปและก็ทำมาเป็นแบบตัวพิเศษนู่นนั่นนี่เยอะไปหมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างเราดูกันตามตัวหลังคาเนี่ยนะมันจะมีช่วงโค้งเว้า นะฮะเป็นมุมนูนมุมโค้งแบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของเดิม ATIV เนี่ยก็คือจะเป็นตัว4ประตูแต่ถ้าเกิดยาริสธรรมดาเนี่ยก็คือจะเป็นตัว5ประตูนะครับคราวนี้นะได้ดูตรงนี้ ตัวประตูบานหน้าเนี่ยคือมันจะใหญ่แล้วก็เปิดได้กว้าง พอเวลาขึ้นลงโดยสารเนี่ยสบายๆเลยเดี๋ยวนี้ลองนั่งให้ดูนะ ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งด้านหน้าเนี่ย แบบนี้อันถือว่าโอเคแล้วหรืออันอาจจะปรับเอนประมาณนี้อีกสักนิดนึงก็โอเคแล้วนะครับหัวคงหัวเข่าเพดานทุกอย่างอันเหลือหมดอันมาปรับตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวอันต้องไปนั่งในตำแหน่งตอนที่2อีกทีหนึ่งมันจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวตำแหน่ง body ด้านหน้าเดี๋ยวจะให้ดูตอนหลังกันบ้าง รถมันแคบหรือไม่แคบอ๋ออันลืมดึงไอ้นี่ดูนี่ตัวรอยเม็ดอาร์ค นี่นะ เม็ดอาร์คเดิมสวยคมกริบ นะครับไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งผิดรูปหรือบิดเบี้ยวไปจากตัวเม็ดอื่นคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตอนที่2เนี่ยสำหรับคนสูง180อันนั่งตรงหน้าเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างตอนที่2จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับคนสูง180นั่งตัวเบาะในตำแหน่งตอนหลัง ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบนี้อันนี้คืออันนั่งได้เลยมันจะเป็นในลักษณะแล้วก็ท่าทางที่เราก็รู้สึกว่ามันสบายแล้วแต่ถ้าเกิดจะมีการงีบหรือมีการนอนในการเดินทางในแต่ละครั้งอันจะเอาแบบให้มันแบบ slope กว่านี้อันก็ต้องเอนตัวลงมานิดหนึ่ง เพื่อที่จะให้ ศีรษะของอันเนี่ยโดนกับพนักพิงศีรษะด้านหลังตรงนี้ ถ้าเกิดแบบนี้คืออันรู้สึกโอเคมากและสามารถที่จะงีบหลับในรถได้ แต่ถ้าเกิดอันมีความจำเป็นต้องมานั่งอยู่ในตำแหน่งตรงกลางแบบนี้ ตัวเบาะเนี่ยมันจะมีความนูนขึ้นมากว่าด้านซ้ายและด้านขวามือนิดนึง นะครับถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งในตำแหน่งตรงนี้เอาแบบในท่าทางลักษณะแบบนี้นะ ศีรษะเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณสักครึ่งกำปั้น นะครับแต่ในเรื่องตัวคงตัวขาอะไรพวกนี้ก็ถือว่าไม่ได้ติดมากนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยพื้นที่มันอาจจะมีจำกัดแล้วก็ตัวสรีระของอันเองก็ใหญ่ด้วยแต่ถามว่านั่งได้ไหมสามารถที่จะนั่งได้นะครับมือโหนด้านบนมีมาให้แล้วก็ตัวช่องเสียบไฟ2รูอยู่ในตำแหน่งเก๊ะที่พักแขนตรงกลางนะครับขึ้นลงโดยสารง่ายล็อกลงล็อกเด็กอะไรพวกนี้มีมาให้ครบคราวนี้เนี่ยอาจารย์จะให้ดูตอนหลังกันบ้างอย่างแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์ นะฮะแบบ ducktail ตัวนี้เนี่ยซึ่งจะใส่มาให้เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแต่ยาริสตัวใหม่เนี่ยที่มันเป็นปี 20 ขึ้นมาเนี่ยนะครับคือมันจะไม่ได้มีการแปะหรือบอกในเกรดของตัวรุ่นย่อย เราต้องใช้การสังเกตในการดูรถรุ่นนั้นเองว่าตัวนี้มีแบบนี้ ตัวรองท็อปมีแบบนี้อันนี้เราต้องลองสังเกตดูแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นแนะนำแบบนี้ก็อาจจะบอกหมดทุกอย่างชัดเจนและจะดูเปรียบเทียบระหว่างตัว low ตัวรองกับตัวท็อปดูยังไงอันนี้บอกหมดชัดเจนแน่นอนนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยปลดล็อกก่อนนะ จะเปิดตัวฝาท้ายให้ดู นี่แบบนี้ นะครับถ้าเกิดอย่างมองจากด้านหลังอันนี้จะสังเกตได้ก็คือมันจะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องเดิมนะ หรือไม่งั้นเนี่ยเราจะเปิดฝาท้ายกดเปิดจากตัวปุ่มนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดแล้วก็จะเป็นการล็อกนะฮะในกรณีที่เราไม่ได้มีการสตาร์ทรถ ถ้าเกิดในตำแหน่งตอนหลังเนี่ย พื้นที่เนี่ย ถ้าเกิดเรามองกันแบบดีๆนะ สังเกตได้อย่างคือมันจะมีความกว้างกว่าตัว5ประตู นะครับเพราะในเรื่องของสรีระตรงตูดมันเนี่ยคือมันจะมีความใหญ่กว่าตัว5ประตูเนี่ยเยอะ แต่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างสมมุติเป็นพวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างแบบนี้นะอันบอกเลยว่าตัวนี้คือสบายแล้วก็เก็บของบรรจุได้หลายลิตรแต่เราต้องดูตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดอย่างด้านใต้ตัวแผ่นกันลองจะมีตัวบล็อกแบบนี้มาให้ อันนี้คือจะเป็นที่ป่ายางฉุกเฉินตัวหม้อลมอะไรพวกนี้มีหมดนะฮะแล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงเดี๋ยวเอามาใส่ให้หมดครบเหมือนเดิมคือก่อนออกจากร้านเนี่ยทุกอย่างคือมันต้องเท่ากับว่าเป็น original มากที่สุด เพราะว่า feel ในการมาซื้อรถปีแบบประมาณเนี้ยราคามันไม่ใช่แสนสองแสนแต่มัน400,000มัน300,000นะครับเพราะนั้นเนี่ยเท่าที่เป็นไปได้วันที่เรามาเห็นรถวันที่เรามารับรถมันต้องเหมือนออกในโชว์รูมโตโยต้าป้ายแดง 100% มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวต่อไปแอนพาเข้าไปดูด้านในกันต่ออีกสักนิดนึงครับ มาด้านในกันบ้างครับอย่างแรกเลยนั่นคือในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยโตโยต้าเนี่ยคือมันจะมีการชูโรงพวกนี้เยอะเป็นในอันดับต้นๆนะครับมากกว่าในเรื่องตัวออปชั่นอีกด้วยซ้ำแอร์แบ็กเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ย7ใบ ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าแอร์แบ็กอยู่ตรงไหนบ้างสังเกตจากตัวโลโก้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเสา A ข้างตัวเบาะหรือว่าตัวเสา B หรือว่าเป็นตัวเสาท้ายเราต้องสังเกตจากตรงนี้เอา นะครับมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้บอกหมดถ้าเกิดเราเห็นตรงนั้นปุ๊บแสดงว่าตรงนั้นก็คือจะมีเป็นตัวถุงลมนิรภัยให้ด้วยแล้วก็เก๊ะด้านหน้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะครับก็เป็นที่เก็บของทั่วไปแต่คอนโซลเนี่ยสวยนะเพราะมันจะทำมาเป็นแบบสีดำหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะให้อารมณ์รู้สึกแบบสปอร์ตสปอร์ตกว่าเดิมนิดนึงนะครับคราวนี้เนี่ยมาในส่วนตัวเครื่องเล่นเดี๋ยวปิดพามาก่อน เครื่องเล่นเนี่ยจะให้มาเป็นตัวจอทัชสกรีนตรงนี้จะเป็นขนาดประมาณ6นิ้ว7นิ้วอันนี้จำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะมีการใส่มาเป็นแบบเลขคู่ก็เยอะเป็นเลขคี่ก็มีสำหรับตรงนี้คือมันยังเป็นตัวภาษาอังกฤษอยู่เราสามารถปรับได้ก็คือตัว Lens ตรงนี้กดไปหนึ่งทีแล้วก็เลือกเป็นตัวภาษาไทยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครถนัดภาษาอังกฤษก็ได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นจอที่ดีนะเพราะว่าอะไรมี Android Auto ให้มี Apple CarPlay ให้ สำหรับตัวนี้ก็สามารถที่จะต่อบลูทูธใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นของ Toyota เนี่ย ถ้าเกิดเราจะเล่นตรงนี้เนี่ยนะ เราต้องใช้ตัว USB เสียบกับสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็น Type C Type A ถึงจะสามารถเล่นตัวระบบตรงนี้ได้ แต่เมื่อกี้ที่เราไปดูด้านท้ายเห็นอะไรฮะ กล้องมองหลังนี่ดันเข้าให้ดูนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังของยาริส ถามว่าน่าเกลียดไหมในระดับความชัดแบบนี้ ไม่น่าเกลียด นะครับ เหมือนเราดูในคลิป YouTube อื่นๆเนี่ย ถ้าเกิดอย่างสูงสุดที่เราเลื่อนดูก็1,080ถ้าเกิดแบบนี้ก็ตีซะว่าประมาณ 720 หรือ 480 ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างอันมองเนี่ย อันก็สามารถทำความเข้าใจได้ว่าแบบ เฮ้ย มึงถอยเนี่ยมันกำลังจะชนแล้วนะอะไรอย่างแบบนี้นะครับคราวนี้ลืมไปอย่างก็คือกล้องมองหน้าโตโยต้าแท้ คือถ้าเกิดอย่างเกรดตัวท็อปเนี่ยมันจะมีกล้องมองหน้าที่สามารถบันทึกได้ และก็ตัวกล้องมองหลังที่สามารถบันทึกได้นะครับ ส่วนกระจกมองหลังตรงนี้เป็นตัดแสงอัตโนมัติ ตัวท็อปเป็นแบบนี้นะ อันนี้ต้องจำกันไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นนะครับ ส่วนตัวเกียร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบออโต้ขั้นบันได ตัวนี้ก็จะเป็น CVT มีโหมดสปอร์ตแล้วก็ตัวเกียร์ B มาให้ นะครับ ที่เหลือสำหรับการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก กำลังมันเนี่ยมันจะให้มาอยู่ที่ประมาณ 92 แรงม้า กับในรหัสเครื่อง 3NR อันถือว่ามันใช้งานเนี่ยเพียงพอนะ เพราะว่าEcoCar เนี่ยมันจะมีการแบ่งออกมาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ 3 สูบแล้วก็ตัว 4 สูบ แต่ถ้าเกิดยาริสที่เราดูไปแบบนี้ก็คือจะเป็นตัว 4 สูบนะครับพวงมาลัยเนี่ยให้มาเป็นแบบ multifunction แล้วก็ตรงเรือนไมล์เนี่ยมันจะเหลือแค่ 2 ช่อง นั่นคือจะเป็นตัวรอบแล้วก็จะเป็นตัวความเร็วนะฮะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคือตัดออกไปแล้วก็จะใส่ตัวจอ MID มาให้ เป็นจอสีแบบ TFT นะครับ แล้วก็ Engine Start กระจกไฟฟ้า มองข้างไฟฟ้าหมด แต่อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่สำคัญก็คือเขาจะเรียกว่าตัวกันรถออกนอกเลน อันนี้แหละที่มันเอามาชูโรงสำหรับในเกรดของรถตัวท็อป เพราะนั้นเนี่ยอย่างนั้นได้มีการเรียนให้ทราบ ในเรื่องของใน ระดับการที่เขาได้มีการ present หรือว่าแนะนำหลักๆ ตอนเปิดตัวมือหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นพวกระบบความปลอดภัยนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กระบบเบรก ABS หรือว่าจะเป็นตัวกันรถออกนอกเลน พวกนี้เนี่ยคือมันใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบจริง ๆ การหลับในได้ดีมากนะครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีขาว นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว low หรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเบาะผ้า ส่วนภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จุดเด่นสำคัญสำคัญก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดยังถามว่าขับลำบากไหม วิสัยทัศน์ในการมองเป็นยังไง คือรถมันไม่ได้สูงมาก และเสา A เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งขับแบบนี้นะ อันเห็นหมดเลย และสามารถกะระยะในการเลี้ยว ในการถอยจอด ในการออกจากซอยอะไรพวกนี้ ง่ายๆ สบายๆเลยตัวนี้ ส่วนเลขไมล์เนี่ย 13,789 กิโลเดิมๆเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับตัวนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจไหมตรงนี้เนี่ยอันว่าน่าจะเป็นรายละเอียดที่แบบครบถ้วนชัดเจนแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะครับในจุดใดจุดหนึ่งที่ลูกค้าควรจะรู้หรือพี่ๆควรจะรู้อันบอกหมดไม่มีกั๊กไม่มีเก็บอันนี้คือชัดเจนไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่นอกกับต่างจังหวัดถ้าเกิดอย่างยาริสคันนี้ถามว่ามั่นใจในการเลือกซื้อได้ไหมได้ 100% มือหนึ่งนี่ราคาจะอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดมือสองนี่อันขายนะ 459,000 บาท อันคิดในเด่นดอกเบี้ย 2.99 มันจะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,400 ถึง 8,600 ประมาณนี้ แต่อันจะมีตัว support ได้ด้วยถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วออกรถในเดือนนี้ 1 อันฟรีประกันภัยให้ นะครับก็คือจะเป็นตัวประกันภัยรถยนต์นะส่วนถ้าเกิดอย่างประกันชีวิตจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไฟแนนซ์มันไม่ได้มีการบังคับนะครับ 2 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ 3 ขับฟรีอีกเดือนครึ่ง 4 อันมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็อย่างที่ 5 อันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปี ถ้าเกิดคันนี้ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยอยากซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องง้อใครไม่ต้องพึ่งพาใครรายได้ต้อง 16,000 17,000 ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่กำลังสวยมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดดูอยู่และสนใจ YARIS ATIV คันนี้เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับโทรมาได้เลยแล้วก็จะเป็นตัว ID Line @line ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาด้วยก็ได้เหมือนกันและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ